โอลิมปิกที่ปารีสอาจเป็นครั้งแรกที่คนจัดไม่ขาดทุน ประเทศญี่ปุ่นเพิ่งจะปิดฉากกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ลงอย่างสวยงาม แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเงินลงทุนทั้งหมดถูกใช้ไปสูงถึง หกแสนล้านบาท ซึ่งมีสาเหตุสำคัญมาจากการแบกรับต้นทุนจากการเลื่อนจัดงานมาหนึ่งปี เพราะว่าวิกฤตโควิดระบาด แต่ก็ดูเหมือนว่าเจ้าภาพนั้นก็ได้จัดงานจนจบลงได้สำเร็จ แล้วก็ได้ส่งไม้ต่อให้กับปารีสประเทศฝรั่งเศสที่จะเป็นเจ้าภาพครั้งถัดไปในปี สองพันยี่สิบสี่ เราเคยสงสัยกันไหมคะว่างบประมาณและค่าใช้จ่ายของการเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไร แล้วงานโอลิมปิกครั้งต่อไปที่ปารีสฝรั่งเศสนั้น มีการวางงบประมาณและเตรียมพร้อมอะไรไปแล้วบ้าง ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit ถ้าไปดูปัญหาที่ตามมาจากการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในรอบก่อนๆนะคะ ปัญหาแรกเลยที่เราจะเห็นกันก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายบานปลาย เกินกว่างบประมาณที่ตั้งกันเอาไว้ ซึ่งปัญหานี้ก็เกิดกับหลายประเทศที่เป็นเจ้าภาพมาก่อนหน้านี้ค่ะ อย่างปี สองพันแปด นะคะ โอลิมปิกที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ตอนนั้นเนี่ยมีการตั้งงบประมาณค่าใช้จ่ายไว้ หกจุดสาม แสนล้านบาท แต่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยกลับสูงถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท ปี สองพันสิบสอง โอลิมปิกที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ตั้งงบประมาณเอาไว้ หนึ่งจุดหก แสนล้านบาท แต่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงสูงถึง ห้าจุดเจ็ด แสนล้านบาท ปี สองพันสิบหก ที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล งบประมาณที่ตั้งไว้ สี่จุดสี่ แสนล้านบาท แต่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงสูงถึง หกจุดสาม แสนล้านบาท ในขณะที่การจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งล่าสุดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั้น มีการตั้งงบประมาณกันเอาไว้ที่ สี่จุดหก แสนล้านบาท แต่ค่าใช้จ่ายจริงนั้นถูกคาดการณ์ว่าจะสูงถึง หก แสนล้านบาท โดยค่าใช้จ่ายสำคัญสำหรับการเป็นเจ้าภาพการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ก็คือการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศ ทั้งที่พักอาศัย ระบบขนส่งมวลชน และการรักษาความปลอดภัยให้พร้อมที่จะรองรับกับบรรดานักท่องเที่ยวและนักกีฬาจำนวนมากในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีบางโครงการนะคะที่ใช้เม็ดเงินลงทุนเนี่ยค่อนข้างสูง แต่เมื่อจบงานไปแล้วกลับเกินความจำเป็นของคนในประเทศ อย่างเช่นสนามกีฬาบางแห่งนะคะ ที่สร้างกันเนี่ยก็ต้องให้ถึงมาตรฐานของการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกค่ะ แต่พองานจบลงไปแล้วเนี่ยนะคะ กลับถูกทิ้งร้างไม่มีคนมาใช้งานต่อ นอกเหนือจากปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ มามองในมุมของรายได้กันบ้างค่ะ สำหรับรายได้หลักๆของเจ้าภาพการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะ จะมาจากส่วนของค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสด ค่าสปอนเซอร์ รวมไปถึงค่าขายตั๋วในการให้เข้ามาชมการแข่งขันกีฬากันแบบสดๆ ซึ่งรู้ไหมคะว่าย้อนกลับไป ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจ้าภาพที่จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนั้นกลับทำรายได้ไม่ถึงครึ่งของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง อย่างในปี สองพันแปด นะคะ โอลิมปิกที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนั้นทำรายได้ หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านบาทค่ะ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายจริงอย่างที่บอกไปแล้วว่าสูงถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท ปี สองพันสิบสอง โอลิมปิกที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษทำรายได้ สองจุดห้า แสนล้านบาท แต่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงนั้นสูงถึง ห้าจุดเจ็ด แสนล้านบาท ปี สองพันสิบหก โอลิมปิกที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลทำรายได้ สองจุดเก้า แสนล้านบาท แต่ค่าใช้จ่ายจริงที่จ่ายออกไปเนี่ย หกจุดสาม แสนล้านบาท ในขณะที่การจัดแข่งขันโอลิมปิกครั้งล่าสุดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น กลับเป็นครั้งที่ประเทศเจ้าภาพนั้นเจ็บหนักกว่าครั้งอื่นๆ เพราะประเทศญี่ปุ่นนั้นเลือกที่จะจัดงานแบบไร้คนดู จึงทำให้ขาดทุนมหาศาล และผู้ที่ต้องแบกรับภาระการขาดทุนนี้ก็คือประชาชนชาวญี่ปุ่นทั้งประเทศทำไมถึงเป็นแบบนั้นเหรอคะ ก็เพราะว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนั้น ภาครัฐจะเป็นผู้รับผิดชอบ และประเทศฝรั่งเศสที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งต่อไป เขาเห็นปัญหาแบบนี้แล้ว เขาจะมีการวางแผนกลยุทธ์อย่างไร ให้การรับมาเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปของฝรั่งเศสนั้นไม่ขาดทุนเหมือนประเทศอื่นๆ เริ่มจากงบประมาณค่าใช้จ่ายที่เขาประกาศออกมาแล้วค่ะว่าเขาตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูตัวเลขที่เล่าไปตั้งแต่ต้นก็จะพบว่าย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา งบประมาณค่าใช้จ่ายที่ฝรั่งเศสตั้งไว้ตรงนี้ถือว่าน้อยกว่าประเทศอื่นมาก แต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือโครงสร้างของงบประมาณโอลิมปิกที่ปารีสนั้นถูกแบ่งออกเป็นเงินสนับสนุนจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากล สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินจาก partner ซึ่งเป็นหลากหลายแบรนด์ดัง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เงินจากสัมปทานในการจำหน่ายตั๋วเข้าชมการแข่งขันคิดเป็นสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เงินจากภาคส่วนอื่นๆ อย่างเช่นภาครัฐและการบริจาคคิดเป็นสัดส่วน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโครงสร้างงบประมาณทั้งหมด จะเห็นได้นะคะว่าการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสครั้งต่อไปนั้น โดยหลักๆแล้วเนี่ยจะถูกขับเคลื่อนด้วยภาคเอกชน ต่างจากการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกในหลายๆประเทศก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีภาครัฐเป็นผู้นำซึ่งหมายความว่าโอลิมปิกครั้งต่อไปนั้นจะมีภาคเอกชนค่ะ เข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่การเข้ามาหารายได้จากการแข่งขันไปจนถึงค่าใช้จ่ายที่กลุ่มบริษัทต้องเข้ามารับผิดชอบ นอกจากปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ อีกปัญหาสำคัญนั่นก็คือเรื่องของสิ่งก่อสร้างที่เกินความจำเป็น ซึ่งหลายๆครั้งที่เราเห็นนะคะ อย่างเช่นสนามกีฬาต่างๆที่ถูกก่อสร้างขึ้นมาด้วยงบประมาณมหาศาล แต่พองานจบแล้วกลับถูกทิ้งร้าง แล้วก็ไม่ได้มีคนนำไปใช้ต่อฝรั่งเศสเห็นปัญหาเรื่องนี้ค่ะ เลยมีการวางแผนนะคะ ทำให้สถานที่จัดงานที่ปารีสกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นถูกคัดสรรมาจากสถานที่เดิมที่มีอยู่แล้ว แล้วก็นำมาปรับปรุงซ่อมแซมทำให้ดีขึ้น นอกจากนี้นะคะโอลิมปิกปารีสนั้นก็ยังได้มีการวางแผนสร้างสนามแข่งขันชั่วคราวขึ้นตามจุดต่างๆของเมืองทำให้ลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปได้มาก เพราะว่าไม่ต้องไปลงทุนในงานก่อสร้างมูลค่าสูงๆ รวมไปถึงยังสามารถช่วยลดการลงทุนในระบบการขนส่ง เพราะว่าสถานที่ต่างๆเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะมีระบบขนส่งที่ถูกวางเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยสนามแข่งขันชั่วคราวนะคะที่สร้างขึ้นนอกจากจะใช้เพื่อการแข่งขันกีฬาแล้ว ยังเป็นเครื่องมือโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั่วปารีสไปในตัวอีกด้วย อย่างเช่นสนามแข่งวอลเลย์บอลชายหาดที่ตั้งอยู่หน้าหอไอเฟล หรือสนามแข่งขันกีฬาขี่ม้าที่สวนพระราชวังแวร์ซาย โดยเฉพาะพิธีเปิดและปิดการแข่งขันนั้นนะคะ วางแผนว่าจะถูกจัดขึ้นที่กลางแม่น้ำแซน แม่น้ำสายหลักของปารีส ต่างจากรูปแบบเดิมค่ะ ที่มีการจัดกันในสนามกีฬาขนาดใหญ่ ซึ่งอาจจะต้องเสียงบประมาณมหาศาลเพื่อหาสถานที่ดังกล่าว อย่างเช่นสนาม Japan National Stadium ที่ใช้ในพิธีเปิดและปิดของโอลิมปิกกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั้นนะคะ ก็ผลาญงบประมาณไปกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทในการปรับปรุงสนามเดิม เพื่อการจัดกีฬาโอลิมปิก นอกจากนี้นะคะประเด็นถัดมาที่ทางฝรั่งเศสเขาได้มองไว้เนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ถึงแม้ว่าเรามองไปในอนาคตอีก สาม ปีข้างหน้านะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดนี้ก็น่าจะยุติลงแล้ว แต่แน่นอนค่ะว่าร่องรอยบาดแผลทั้งเรื่องของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนั้นอาจจะยังไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาในระดับเดิมได้แต่ด้วยโมเดลเรื่องของโครงสร้างเงินลงทุนรวมไปถึงงบประมาณค่าใช้จ่ายต่างๆที่ฝรั่งเศสได้ออกแบบไว้ค่อนข้างจะต่ำกว่าการเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกของประเทศอื่นๆก่อนหน้านี้นะคะทำให้หลายคนเนี่ยมองว่าหากเกิดอะไรขึ้นนะคะหรือในกรณีเหมือนกับของทางญี่ปุ่นที่จำเป็นจะต้องเลื่อนการจัดงานออกไปหรือจำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติมอย่างไรเนี่ยนะคะทางฝรั่งเศสเองนะคะก็ยังสามารถพึ่งพางบประมาณจากภาครัฐมาช่วยเติมเต็มตรงนี้ได้ก็เป็นที่น่าติดตามค่ะว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรทั้งในเชิงของการจัดแข่งขันกีฬาและการจัดสรรควบคุมงบประมาณ หากทั้งหมดนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะว่ากลยุทธ์การเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจากฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะมาเป็นต้นแบบให้กับประเทศอื่นๆที่จะก้าวเข้ามาเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในรอบต่อๆไปในอนาคตก็เป็นได้ค่ะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย